สวัสดีค่ะ สำหรับวิชานี้นะคะ การบัญชีชั้นสูง1นะคะ รหัสวิชา 05204013101 หน่วยการเรียนที่ 7 นะคะ สัญญาเช่านะคะ ในกรณีนะคะ ที่กิจการจะขายสินทรัพย์ ที่มีราคาสูงให้แก่ลูกค้าที่นิยมกันนะคะ กว้างขวาง ในปัจจุบันมักจะอยู่ในรูปแบบของการเช่าซื้อหรือสัญญาเช่า โดยสัญญาหรือข้อตกลง ที่ผู้ให้เช่าให้สิทธิการใช้สินทรัพย์ให้แก่ผู้ให้เช่า ในระยะเวลาที่ตกลงกัน โดยมีค่าตอบแทน ซึ่งกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ยังเป็นของผู้ให้เช่า ส่วนผู้ให้เช่าจะเป็นผู้ใช้ประโยชน์ในสินทรัพย์นั้น พร้อมทั้งชำระค่าตอบแทนจนสินทรัพย์สุดสัญญา ซึ่งสภาวิชาชีพบัญชีได้กำหนด แนวปฏิบัติทางการบัญชีสำหรับสัญญาเช่าตามมาตรฐานรายงานทางการเงินนะคะ ระหว่างประเทศเรื่องของสัญญาเช่านะคะต่อไปเรามาดูความหมายของสัญญาเช่านะคะ สัญญาเช่าหมายถึงสัญญาหรือส่วนของสัญญาที่ผู้ให้เช่าให้สิทธิ์แก่ผู้เช่า ในการใช้สินทรัพย์นะคะสำหรับช่วงระยะเวลาที่ตกลงกันเพื่อแลกกับสิ่งตอบแทน จากความหมายของสัญญาเช่าข้างต้น เมื่อพิจารณารวมกับสถานการณ์ของธุรกิจในปัจจุบัน สัญญาเช่าอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลสองฝ่าย เมื่อผู้ให้เช่ากับผู้ขายเป็นบุคคลเดียวกัน หรืออาจจะเป็นสามฝ่ายนะคะ ดังแผนภูมิรูปภาพ ในแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยผู้ให้เช่า ผู้เช่า และผู้ขาย เรามาดูฝั่งผู้ให้เช่ากับผู้เช่าก่อนนะคะ ผู้เช่าจะมีสัญญาเช่าให้แก่ผู้เช่านะคะสำหรับผู้เช่านะคะ จะส่งสินทรัพย์มีสำหรับผู้ให้เช่านะคะ ก็จะส่งสินทรัพย์ให้ผู้เช่า และผู้เช่านะคะ ก็จะจ่ายค่าตอบแทนให้แก่ผู้ให้เช่าเนาะตามลูกศรนะคะ และทีนี้เรามาดูฝั่งของผู้ให้เช่ากับผู้ขาย ผู้ให้เช่านะคะ จะซื้อนะคะกับผู้ขาย และผู้ขายก็จะขายให้แก่ผู้ให้เช่านะคะ และทีนี้เรามาดูความหมายของผู้เช่าและผู้ให้เช่านะคะสำหรับผู้เช่าหมายถึงกิจการที่ได้มาซึ่งสิทธิ์ในการ ใช้สินทรัพย์อ้างอิงสำหรับช่วงระยะเวลาหนึ่งโดยแลกเปลี่ยนกับสิ่งตอบแทน สำหรับผู้ให้เช่าหมายถึงกิจการที่มอบสิทธิการใช้สินทรัพย์อ้างอิงสำหรับช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อแลกกับ เปลี่ยนกับสิ่งตอบแทน ผู้ให้เช่าหรือผู้จัดหาสินทรัพย์ จึงอาจเป็นเจ้าของสินทรัพย์หรือผู้ผลิต หรือผู้จำหน่ายแม้กระทั่งผู้ให้การสนับสนุนแหล่งเงินทุน เช่นสถาบันการเงินและธุรกิจลิสซิ่งนะคะ สินทรัพย์อ้างอิงหมายถึงสินทรัพย์ตามสัญญาเช่าซึ่งผู้ให้เช่าให้สิทธิ์ในการใช้สินทรัพย์นั้นต่อผู้ให้เช่า สิทธิการใช้สินทรัพย์หมายถึงสินทรัพย์ที่แสดงสิทธิ์ของผู้ให้เช่าในการใช้สินทรัพย์อ้างอิงสำหรับ ช่วงอายุ สัญญาเช่า การระบุสัญญาเช่านะคะกิจการต้องประเมินว่าสัญญาเช่าเป็นสัญญาเช่าหรือมีสัญญาเช่าเป็นส่วนประกอบหรือไม่นะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทของสัญญาเช่านะคะ สำหรับประเภทของสัญญาเช่านะคะ มีอยู่ สองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนหรือสัญญาเช่าการเงินเดิม ก็จะหมายถึงนะคะสัญญาเช่าที่ให้ เกิดการโอนความเสี่ยงและผลตอบแทนทั้งหมดเกือบทั้งหมด ที่ผู้เป็นเจ้าของนะคะ พึงได้รับจากสินทรัพย์ให้แก่ผู้เช่าไม่ว่า ในที่สุดการโอนกรรมสิทธิ์จะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ ต่อไปสัญญาเช่าดำเนินงานหมายถึงสัญญาเช่าที่ไม่ใช่สัญญาเช่าการเงิน ในการจัดประเภทของสัญญาเช่าเป็นสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนหรือสัญญาเช่าดำเนินงานกิจการต้องพิจารณานะคะถึงเนื้อหาของรายการมากกว่ารูปแบบตามสัญญาตามปกติกิจการจะต้องจัดประเภทสัญญาเช่าเป็นสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งทุน หากสัญญานั้นทำให้เกิด สถานการณ์ต่อไปนี้นะคะอย่างน้อยนะคะ1สถานการณ์ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่าโอนความเป็นเจ้าของของสินทรัพย์ให้แก่ผู้เช่าเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาของสัญญาเช่านะคะ ผู้มีสิทธิ์เลือกซื้อสินทรัพย์ด้วยราคาที่ต่ำกว่า มูลค่ายุติธรรมณวันที่สิทธิ์เลือกซื้อ หรือนะคะ เกิดขึ้นด้วยจำนวนที่มากเพียงพอที่จะทำให้เกิดความ แน่ใจอย่างสมเหตุสมผลณวันเริ่มต้นสัญญาเช่าว่าผู้เช่าจะใช้สิทธิ์เลือกซื้อสินทรัพย์นั้น 3 นะคะ ระยะเวลาของสัญญาเช่า ครอบคลุมอายุการให้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของสินทรัพย์แม้ว่าจะมีการโอนกรรมสิทธิ์เกิดขึ้น 4. ณ วันเริ่มต้นของสัญญาเช่า มูลค่าปัจจุบันของจำนวนขั้นต่ำนะคะที่ต้องจ่าย มีจำนวนเท่ากับหรือเกือบเท่ากับมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์ที่ให้เช่า 5 นะคะ สินทรัพย์ที่เช่ามีลักษณะเฉพาะเจาะจงกระทั่งมีผู้ให้เช่าเพียงผู้เดียวที่สามารถใช้สินทรัพย์นั้นโดยไม่จำเป็นจะต้องนำสินทรัพย์ดังกล่าวมาดัดแปลงที่สำคัญนะคะ วันเริ่มต้นของสัญญาเช่าสำหรับวันเริ่มต้นของสัญญาเช่าก็จะหมายถึงวันที่ทำสัญญาเช่าหรือวันคู่สัญญาได้ตกลงตามเงื่อนไขหลักของสัญญาเช่า แล้วแต่วันใด จะเกิดขึ้นก่อน ซึ่งณวันนี้นะคะ 1 นะคะสัญญาเช่าจะถูกจัดประเภทเป็นสัญญาเช่าดำเนินงานหรือสัญญาเช่า ชนิดจัดหาแหล่งเงินทุน 2 นะคะในกรณีสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนกิจการจะต้องกำหนด จำนวนเงินที่จะต้องรับรู้ณวันที่สัญญาเช่าเริ่มมีผล การบันทึกบัญชีทางด้านผู้เช่าและสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนนะคะ เราจะรับรู้รายการเมื่อเริ่มแรกก็คือณวันที่ สัญญาเช่าเริ่มมีผล ผู้เช่าต้อง วัดมูลค่าสิทธิการใช้สินทรัพย์โดยใช้ราคาทุนราคาทุนของสิทธิการ ใช้สินทรัพย์ประกอบไปด้วยรายการดังต่อไปนี้ 1 นะคะ จำนวนเงินที่ได้รับรู้เมื่อเริ่มแรกของหนี้สินตามสัญญาเช่า 2. จำนวนเงินที่จะต้องจ่ายตามสัญญาเช่า 3. ต้นทุนทางตรงเริ่มแรกที่อาจจะเกิด จากผู้เช่าเป็น ต้นทุน ส่วนเพิ่มในการได้มาของสัญญาเช่าและ 4. ประมาณการของต้นทุนนี้จะเกิดขึ้นกับผู้เช่าในการ รื้อถอนและการขนย้ายนะคะ สินทรัพย์อ้างอิง ต่อไปนะคะ อัตราดอกเบี้ยตามนัยยะของสัญญาเช่าสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็จะหมายถึงอัตราคิดลดนะคะ ในวันเริ่มต้นสัญญาที่ทำให้ผลรวมของมูลค่าปัจจุบันของจำนวนเงินที่จะต้องจ่าย และนะคะมูลค่าคงเหลือ ที่ไม่ได้รับประกันมีจำนวนเท่ากับผลรวมของมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์อ้างอิงและต้นทุนทางตรงเริ่มแรกของผู้ให้เช่า ต่อไปอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืม ส่วนเพิ่ม หมายถึงอัตราดอกเบี้ยที่ผู้ให้เช่าต้องจ่ายในการกู้ยืมเงินที่มีระยะเวลาและการค้ำประกันคล้ายคลึงกับที่ระบุไว้ในสัญญาเช่าสำหรับเงินที่จัดหาไว้นะคะ ซึ่งจำเป็นในการได้มาซึ่งสินทรัพย์ที่มีมูลค่าใกล้เคียงกับสิทธิการใช้สินทรัพย์ในสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่คล้ายคลึงกัน ต่อไปนะคะ การวัดมูลค่าภายหลังการรับรู้รายการเมื่อเริ่มแรก การวัดมูลค่าภายหลังของสิทธิ์ในการใช้สินทรัพย์หลังจากวันเริ่มต้นสัญญาผู้ให้เช่านะคะ ต้องวัดมูลค่าสิทธิ์การใช้สินทรัพย์โดยใช้วิธีราคาทุน สิทธิ์ในการใช้สินทรัพย์เท่ากับราคาทุนหักด้วยค่าเสื่อมราคาสะสม และผลขาดทุนจากการด้อยค่า ปรับปรุงด้วยการวัดมูลค่าใหม่ของหนี้สินตามสัญญาเช่า วิธีการวัดมูลค่าอื่นนะคะ หากสิทธิใช้ในการใช้สินทรัพย์เกี่ยวพันกับรายการที่ดินอาคารและอุปกรณ์ที่ผู้ให้เช่าใช้วิธีการตีราคาใหม่นะคะ ผู้ให้เช่าอาจจะเลือกใช้วิธีการตีราคาใหม่กับสิทธิการใช้สินทรัพย์ทุกรายการที่มีความสัมพันธ์กับรายการที่ดินอาคารและอุปกรณ์ แต่ถ้าผู้ให้เช่าใช้วิธีราคามูลค่ายุติธรรมกับอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนของผู้ให้เช่านะคะ ผู้เช่าต้องใช้วิธีมูลค่ายุติธรรมสำหรับสิทธิในการใช้ที่เป็นไปตามคำนิยามของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนด้วย การแสดงรายการในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ สิทธิในการใช้สินทรัพย์หักค่าเสื่อมราคาสะสม และค่าเผื่อการด้อยค่าแสดงไว้ในส่วนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ส่วนนะคะหนี้สินตามสัญญาเช่าส่วนที่ครบกำหนดในระยะเวลา 1 ปี แยกออกจากหนี้สินไม่หมุนเวียน และนะคะดอกเบี้ยค้างจ่ายถ้ามีให้แสดงเป็นหนี้สินหมุนเวียน ถ้าเป็นการแสดงรายการในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดอกเบี้ยจ่ายของสัญญาเช่า ของหนี้สินตามสัญญาเช่า ค่าเสื่อมราคา และสิทธิในการใช้สินทรัพย์ แสดงรายการในงบกระแสเงินสดก็จะประกอบไปด้วยส่วนของเงินต้นหนี้สินตามสัญญาเช่า แสดงเป็นกระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินนะคะ สำหรับดอกเบี้ยของหนี้สินตามสัญญาเช่า ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดดอกเบี้ยจ่ายในมาตรฐานการบัญชีนะคะ เรื่องของงบกระแสเงินสด สำหรับการเปิดเผยข้อมูลนะคะ ในการเปิดเผยข้อมูลนอกจากที่ผู้เช่าต้องเปิดเผยข้อมูลการวิเคราะห์ การครบกำหนดของหนี้สินตามสัญญาเช่า นอกจากหนี้สินทางการเงินอื่น ตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในมาตรฐานการ รายงานทางการเงินฉบับที่ 7 เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลสำหรับเครื่องมือทางการเงิน เมื่อมีการประกาศใช้ผู้เช่านะคะ ต้องเปิดเผยข้อมูล สัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ 1. นะคะ ค่าเสื่อมราคาสำหรับสิทธิ การใช้สินทรัพย์จำแนกประเภทสินทรัพย์อ้างอิง 2. ดอกเบี้ยจ่ายของหนี้สินตามสัญญา 3. นะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ สัญญาเช่าระยะสั้นที่รับรู้ ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้ไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสัญญาเช่าที่มีอายุ 1 เดือนหรือน้อยกว่านะคะ 4. ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสัญญาเช่าสินทรัพย์ที่ผู้มีมูลค่าต่ำสุด ที่รับรู้ ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้นะคะไม่ต้องรวมถึงค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับสัญญาเช่าระยะสั้นของ สินทรัพย์ที่มีมูลค่าต่ำนะคะ 5. ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการชำระค่าเช่าผันแปรนะคะ ที่มีอยู่ที่ไม่รวมอยู่ในการวัดมูลค่า วัดมูล ข้อมูลหนี้สินตามสัญญาเช่า 6. นะคะ รายได้จากการให้เช่า ช่วงสิทธิการใช้ สินทรัพย์ 7. กระแสเงินสดจ่ายทั้งหมดของสัญญาเช่า 8. การเพิ่มขึ้นของสิทธิการใช้สินทรัพย์ 9. ผลกำไรหรือขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้น และเช่ากลับคืน 10. นะคะ มูลค่าตามบัญชี สิทธิการใช้สินทรัพย์ ณ วันสิ้นรอบระยะเวลา รายงานจำแนกประเภทสินทรัพย์อ้างอิง ต่อไปนะคะ ดูการบันทึกบัญชีทางด้านผู้เช่า สัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนนะคะ สัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนด้านผู้ให้เช่านะคะ มีเงื่อนไขเช่นเดียวกับผู้เช่าภายใต้สัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุน ผู้ให้เช่าได้โอนความเสี่ยงและผลประโยชน์ของความเป็นเจ้าของ ทั้งหมดให้แก่ผู้เช่า ดังนั้นผู้ให้เช่าจะโอนสินทรัพย์ออกจากบัญชีและบันทึกผู้เช่าเป็นลูกหนี้สัญญาเช่าด้วยจำนวนค่าตอบแทนทั้งหมดที่ผู้ให้เช่าจะได้รับในอนาคต สำหรับค่าตอบแทนนะคะ ผู้ให้เช่าจะได้รับเรียกว่าเงินลงทุนขั้นต้นตามสัญญาเช่าประกอบด้วย 1 นะคะจำนวนเงินที่ต้องจ่ายผู้เช่าจ่าย 2 มูลค่าคงเหลือที่ไม่ได้รับประกัน สำหรับนะคะจำนวนเงินที่ต้องจ่ายผู้เช่า ได้แก่ค่าเช่านะคะคงที่หักสิ่งจูงใจที่ได้รับจากสัญญาเช่า 2 นะคะค่าเช่าผันแปรที่เกิดขึ้นอยู่กับดัชนีอัตรา 3 มูลค่าคงเหลือที่ได้รับประกัน 4 สิทธิ์เลือกสินทรัพย์ 5 ค่าปรับที่จ่ายสำหรับการยกเลิกสัญญาเช่า ต่อไปนะคะเราจะมาดูมูลค่าคงเหลือที่ไม่ได้รับประกัน ตัวนี้นะคะจะหมายถึงส่วนของมูลค่าคงเหลือของสินทรัพย์อ้างอิงซึ่งผู้ให้เช่านะคะอาจไม่ได้รับคืนหรือส่วนมูลค่าคงเหลือของสินทรัพย์อ้างอิงซึ่งได้รับการประกันโดยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ให้เช่า ก็จะเป็นคือเงินลงทุนขั้นต้นตามสัญญาเช่านะคะเท่ากับจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายบวกกับมูลค่าคงเหลือที่ไม่ได้รับประกัน การแสดงรายการในงบแสดงฐานะการเงินนะคะผู้ให้เช่าต้องแสดงลูกหนี้ตามสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนด้วยจำนวนเงินลงทุนสุทธิตามสัญญาเช่า 2 นะคะแยกแสดงลูกหนี้ตามสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุน 3 ส่วนที่จะครบกำหนดภายใน 1 ปีเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน 4 ส่วนที่จะครบกำหนด 1 ปีเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน 5 สินทรัพย์รอการขายแสดงแยกจากบัญชีที่ดินอาคารอุปกรณ์และแสดงด้วยยอดสุทธิจากการประมาณการลดราคา เงินมัดจำการเช่าจากผู้เช่าแสดง อยู่ในหนี้สินไม่หมุนเวียนอื่นและจะโอนไปยังหนี้สินหมุนเวียนอื่นเมื่อจะต้องใช้คืนในงวดถัดไป รายได้ดอกเบี้ยตามสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนถือเป็นต้นทุนทางการเงินในงบ กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ทีนี้นะคะเรามาดูการ ขายและการเช่ากลับคืน การขายและการเช่ากลับคืนจะมีการบันทึกบัญชีนะคะ การขายและการเช่ากลับคืนสามารถ จัดประเภทได้2ประเภทก็คือ 1. โอนสินทรัพย์ ที่เป็นการขายและนะคะการโอนสินทรัพย์ที่ไม่ใช่การขายนะคะ สรุปของเรื่องสัญญาเช่านะคะสัญญาเช่าก็คือ การจัดหาสินทรัพย์โดยการทำเป็นสัญญา เช่าสามารถจัดประเภทได้2แบบก็คือสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุน และสัญญาเช่าดำเนินงานและผู้เกี่ยวข้องกับสัญญาเช่าคือผู้เช่าและผู้ให้เช่า สัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนเป็นการโอนความเสี่ยงและผลตอบแทนทั้งหมด ที่เจ้าของพึงได้รับจากสินทรัพย์ไปให้แก่ผู้เช่า ด้านผู้เช่านะคะต้องบันทึกเป็นสินทรัพย์ โดยใช้ชื่อบัญชีสิทธิ์ในการใช้สินทรัพย์และต้องตัดค่าเสื่อมราคาออกด้วยส่วนการบันทึกเป็นหนี้สินสำหรับค่าเช่าที่ผู้เช่าจะต้องจ่ายทั้งหมดในอนาคตซึ่งราคานี้ต้องรวมค่าใช้จ่ายทางการเงิน คือดอกเบี้ยจ่ายนะคะที่จะต้องทยอยรับรู้ตลอดอายุของสัญญาเช่า ต่อไปนะคะด้านผู้ให้เช่า สัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุนมีสถานการณ์เช่นเดียวกับ ด้านผู้เช่า ผู้ให้เช่าซื้อนะคะต้องโอนสินทรัพย์ออกจากบัญชีและบันทึกผู้เช่าเป็นลูกหนี้ตามสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุน ด้วยเงินลงทุนขั้นต้นตามสัญญาเช่าซึ่งจำนวนเงินนี้ได้รวมรายได้ทางการเงินหรือดอกเบี้ยรับนะคะไว้ ซึ่งต้องทยอยรับรู้นะคะตลอดอายุสัญญาเช่าสำหรับผู้ให้เช่านะคะ เป็นผู้ผลิตหรือผู้แทนจำหน่ายจะมีรายได้จากการขายสินทรัพย์อีกทางหนึ่งด้วย สำหรับนะคะสัญญาเช่าดำเนินงานเป็นสัญญาเช่าที่ไม่ใช่สัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุน ด้านผู้ให้เช่าให้สิทธิ ใช้สินทรัพย์แก่ผู้เช่า โดยได้รับผลตอบแทนเป็นค่าเช่ารับ สินทรัพย์ยังคงเป็นของผู้ให้เช่า ต้องคิดค่าเสื่อมราคาและพิจารณาการด้อยค่าของสินทรัพย์ สุดท้ายนะคะ สัญญาขายแล้วเช่ากลับ ถ้าพิจารณาเนื้อหาของสัญญาว่าเป็นการขายจริง หรือเป็นการกู้เงินโดยใช้สินทรัพย์ค้ำประกันนะคะ และสัญญาตัวนี้นะคะ เป็นสัญญาเช่าชนิดจัดหาแหล่งเงินทุน สำหรับเรื่องสัญญาเช่าก็มีเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ